บริจาคอวัยวะถึงแม้ว่ายินยอมก็ผิดกฎหมาย ในหลายครั้งนะคะที่เราพบเห็นตามสื่อโซเชียลต่างๆว่าถ้าหากว่าเราไม่มีเงินเราก็สามารถนำเอาปอดเอาตับเอาไตเอาดวงตาหรือว่าเอาเลือดของเราเนี่ยไปขายได้แต่ความจริงแล้วผิดกฎหมายนะคะ การบริจาคอวัยวะนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่น่ายกย่องนะคะเพราะว่าเป็นการนำเอาไปช่วยเหลือผู้อื่น แต่ว่าการบริจาคอวัยวะนั้นนะคะจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนทางการแพทย์นะคะ แล้วก็อยู่ในภายใต้ของกฎหมายนะคะเพื่อที่จะป้องกันการซื้อขายอวัยวะนั่นเองค่ะ สำหรับอวัยวะที่สามารถบริจาคได้นะคะก็จะมีหัวใจลิ้นหัวใจปอดตับไตแล้วก็ดวงตา ทั้งนี้นะคะผู้บริจาคนะคะจะสามารถนำเอาอวัยวะออกจากร่างกายได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในภาวะสมองตายหรือเสียชีวิตแล้วเท่านั้นเนื่องจากว่าการผ่าตัดเอาอวัยวะออกจากร่างกายของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ถึงแม้ว่าเจ้าของอวัยวะนั้นจะยินยอมก็ตามก็เป็นการกระทำที่มีความผิดทางกฎหมายนะคะซึ่งถ้าหากว่าผู้ใดจงใจกระทำการผ่าตัดแยกอวัยวะออกจากร่างกายของคน ก็จะมีความผิดฐานทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัสนะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าเจ็ด อนุมาตรา หนึ่ง และอนุมาตรา สาม ซึ่งต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี และโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สองแสน บาทนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรนะคะ ก็มีข้อยกเว้นอยู่นะคะหากว่าเป็นการบริจาคไต ซึ่งบริจาค สามารถบริจาคได้ข้างเดียวในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่อันนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะถ้าหากว่าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้กันด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ